มีทีวีเก่าอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้เป็นสมาร์ททีวีอยากจะดูทีวีแบบสมาร์ททีวีสักหน่อยมีหน้าจอมอนิเตอร์เก่า สามารถแปลงให้เป็นสมาร์ททีวีได้แบบง่ายๆกับกล่อง 3BB Giga TV จ่ายเพิ่มเพียงเดือนละ 100 บาท สามารถดูช่องพิเศษได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ HBO Go Mono Max หรือว่ารายการสารคดีไม่ว่าจะเป็นกีฬาข่าวต่างประเทศ ความบันเทิง ช่องหนัง ครบครันในกล่องเดียว ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีเจ้ากล่อง Android TV ตัวนี้ครับที่ออกมาจากทาง 3BB นะครับเป็นตัวกล่อง 3BB Giga TV นะครับกล่องตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเขาออกแบบมาเพื่อความบันเทิงที่เข้าใจคนไทยเลยทีเดียวนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นความบันเทิงที่เข้าใจคนไทยเนื่องจากซีรีส์หรือหนังอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศแต่ละโซนแต่ละคนเนี่ยก็ชอบที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้า 3BB Giga TV ตัวนี้เนี่ยเขาเอาตัวคอนเทนต์ที่หลายๆคนชอบดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับอย่างเมื่อก่อนสมัยเด็กผมก็ชอบดูพวกช่อง Cartoon Network ใช่ไหมนี่อยู่ในกล่องตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีรายการมวยปล้ำเป็นรายการ Exclusive หรือพวก Universal Sony Picture Monomax หรือแม้กระทั่ง HBO Go และก็รีโมทอัจฉริยะนะครับที่มาพร้อมกับตัวกล่องของ 3BB นะครับตัวรีโมทตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษตรงที่มันใช้งานได้สะดวกอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม YouTube นะครับสามารถกดเข้าได้เลย มีปุ่ม Monomax ดูรายการของทาง Monomax ได้ทั้งหมดนะครับหรือว่าจะดูช่องทีวีปกติเนี่ยก็จะมีกด Live TV นะครับสามารถกดดูผ่านตัวรีโมทมีตัวคีย์ลัดต่างๆ สามารถกดดูไกด์ได้นะครับแล้วก็รีโมทตัวนี้เนี่ยมันรองรับในส่วนของการพูดนะครับเพราะว่ามันมีไมค์มีตัว Google Assistant นะครับเราสามารถสั่งการทีวีได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งอย่างอื่น สั่งการพิมพ์อะไรต่างๆ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้เสียเวลา ตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยครับ ตัวกล่องครับบอกก่อนเลยนะครับ กล่องตัวนี้เนี่ยผมได้ลองใช้งานแล้วชอบมันหนึ่งอย่างเลยก็คือเร็วครับ อันนี้แหละสั้นๆ ง่ายๆ ประโยคสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้พวกกล่องพวกนี้มาหลายหลายรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันมีช่องให้ดูหลากหลายก็จริง หรือว่ามันสามารถใช้งานได้คล้ายกันก็จริงแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือ เรื่องของความเร็ว บางครั้งเนี่ยกว่าจะกดเปลี่ยนช่องกว่าจะเข้าเปลี่ยนแอปพลิเคชัน กว่าจะโหลดตัวใหม่เนี่ยออกมาเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเสียเวลามันอืดมาก แต่ตัวนี้นี่กดแล้วแทบไม่มีการ delay เลยคือกดปุ๊บไปปั๊บกดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะมีการลองใช้งานให้ดูนะครับโดยกล่องตัวนี้นะครับรองรับตั้งแต่ทีวีแบบ 720p 1080p หรือว่า 4K สามารถใช้งานได้หมดนะครับตัวกล่องนะครับจะมีช่อง HDMI นะครับสามารถต่อออกจอทีวีนะครับทีวีธรรมดาสมาร์ททีวีหรือจอคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าสมมติใครบอกว่าผมอยู่หอผมอยู่คอนโดมีแค่คอมพิวเตอร์นะครับแต่สมัครติดเน็ตของทาง 3BB เอาไว้เนี่ยสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับจอคอมได้นะครับก็ใช้งานได้เลยตัว HDMI ตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องของระบบเสียงนะครับไม่น่าเชื่อกล่องแค่นี้รองรับระบบเสียงแบบ SPDIF ด้วยนะครับระบบเสียงสัญญาณแบบดิจิตอลใครมีพวกลำโพงกระหึ่มกระหึ่มอยากให้ได้เสียงที่คมชัดต่อช่องนี้ได้เลยนะครับหรือว่าในเรื่องของช่อง AV นะครับยังคงมีมาให้อยู่นะครับพอร์ต LAN RJ45 ใครบอกว่า Wi-Fi ที่บ้านไม่ดีนะครับไม่แรงอยู่ไกลอยู่คนละห้อง เชื่อมต่อสายแลนได้ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าห้องผมมันไม่มีสายแลนอะแต่บ้านผม Wi-Fi ดีมาก กล่องตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาลากสายแลนอะไรให้ยุ่งยากนะครับเพราะว่าต่อ Wi-Fi ได้อย่างตัวนี้ผมก็ลองต่อสัญญาณ Wi-Fi 5G ในบ้านผมใช้งานได้แบบสบายๆครับแล้วก็มี 2 ช่องนะครับจะเป็นรูอะแดปเตอร์เสียบไฟเลี้ยงนะครับพร้อมกับตัวสวิตช์เปิดปิดตัวกล่องมีแค่นี้ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นไฟบอกสถานะกล่องเบาๆแต่ผมบอกเลยว่ากล่องจิ๋วตัวนี้แต่มันแจ๋วมากนะครับความเด็ดของตัว 3BB Giga TV นะครับผมมันก็คือในเรื่องของตัวช่องและก็ค่าบริการปกติอินเทอร์เน็ตของทาง 3BB เนี่ย 1,000/100 อยู่ 590 บาทต่อเดือนแต่ถ้ารับกล่องเพิ่มอีกแค่เพียง 100 บาทต่อเดือนและได้ค่าอัปโหลดเพิ่มขึ้นเป็น 300 ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะจ่ายอยู่เพียงแค่เดือนละ 690 บาทได้กล่องตัวนี้ถือว่าถูกมากๆเพราะคุณจะได้ช่องพิเศษพรีเมียมมากกว่า 31 ช่องทีวีธรรมดาอีก 20 ช่องนะครับผมแล้วก็ตัวความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ 1000/300 เลยแล้วก็พวกของช่องพิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Cartoon Network อยากจะร้องคาราโอเกะหรือว่ารายการของทาง HBO Mono Max Line TV ก็มีแอปให้นะครับหรือว่าช่องสปอร์ตกีฬามวยปั้มนะครับผมเยอะแยะมากมายพูดกันไปเยอะแล้วไปลองใช้งานดูดีกว่าอ้อลืมบอกไปรองรับฟังก์ชัน Chromecast Built-in ด้วยนะครับอยากจะดู YouTube โอ้โหดูในมือถือจอเล็กจังกดปั๊บเด้งขึ้นทีวีให้ดูได้ทันทีเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ ต่อใส่ทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการใช้งานกับเจ้ากล่อง 3BB Giga TV กันนะครับผมก็วิธีการเชื่อมต่อไม่ยากนะ 2 เส้นอย่างที่ผมบอกไปคืออะแดปเตอร์เสียบปลั๊ก1เส้นนะครับแล้วก็ HDMI เข้าทีวีไม่ว่าคุณจะเป็นทีวีหรือว่าหน้าจอมอนิเตอร์จอคอมอะไรก็ได้ขอให้มันเป็น HDMI นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆอย่างตอนนี้นี่ผมก็ต่อเข้าทีวีแล้วนะครับแล้วก็มีรีโมทนะครับตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยใช้งานสะดวกมากเขาจะมีปุ่มที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวปุ่ม Live TV นะครับก็เอาไว้ดูช่องทีวีปกติและก็มีช่องพวก Cartoon Network ช่อง Premiere เช่นกีฬาข่าวต่างประเทศอย่าง CNN ก็มี HBO ก็มี Monomax นะครับผมหรือว่าจะเป็น Line TV ช่องดังๆอย่าง Universal เนี่ยมีให้เยอะมากนะครับโดยเราสามารถกดแค่ปุ่มเดียวเนี่ยตัวทีวีก็จะเปลี่ยนไปที่ช่องดูธรรมดานะครับถ้าดูที่ทีวีเนี่ยเราจะเห็นว่าโหมีช่องแบบเยอะมากอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามีกี่ช่องแต่เท่าที่ดูนี่เลขแบบมี 2 3ไม่น่าต่ำกว่า 50 ช่องมีเยอะมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไอตัวกล่องตัวนี้นะครับมันเป็นระบบปฏิบัติการ Google ใช่ไหมครับก็มีตัว Google Assistant ตอนที่เราต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ล็อกอินตัว ID ของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วมันสามารถสั่งเหมือน Google ที่ผมใช้งานอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับผมกดปุ๊บ ปิดไฟทีวี ไฟทีวีผมก็จะปิดนะครับ คือมันลิงก์เข้ากับ ID ของบ้านเราทันทีนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเปิดนะครับ กดทีนึงปุ๊บ เปิดไฟทีวี นี่เลยมันก็จะทำการเปิดไฟทันทีนะครับผมอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างสะดวกเพราะว่าบางครั้งเนี่ย Google ในบ้านเนี่ยเวลาเราไปต่อกับลำโพงตัวในบ้านใช่ไหมครับเสียงเนี่ยบางครั้งมันจะต้องพูดตะโกนบ้างแหละพูดไม่ถึงบ้างแหละแต่รีโมทเนี่ยอยู่ใกล้เราเราสามารถพูดใส่ตัวรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่องต่างๆเนี่ยมันจะมีช่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูในตัวทีวีกันดีกว่าครับเราสามารถกดตัวไกด์ตัวนี้ได้นะครับก็จะมี list รายชื่อทีวีมาเนี่ยก็จะมีตัวการ์ตูนนะครับมีทีบอร์ดแบนด์เนี่ยมีเลือกช่วงเวลาต่างๆนะครับดูไทม์ไลน์ว่าหนังรอบที่แล้วมี Tom and Jerry มีช่องอะไรต่างๆ อันนี้คือช่องทั่วๆไปนะครับดิจิตอลทีวีต่างๆเนี่ยดูได้ครบหมดนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าคมชัดอย่างแน่นอนตัวแอปพลิเคชันนะครับสามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับจะมีแบบมันก็คือกล่อง Android อ่ะเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวกล่องตัวนี้นะครับใช้งานเนี่ยก็ใช้กับเน็ตบ้านอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเราพกพาไปไหนเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถดูได้ เพราะมันจะมี username password ของทางเราที่เราไปใช้งานอยู่แล้วนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่ากล่องตัวนี้เนี่ยคมชัดสูงกว่าเจ้าอื่นๆ เพราะเป็นเจ้าแรกในไทยที่ใช้เทคโนโลยีการบีบอัดแบบ HEVC ทำให้ภาพมันออกมาคมชัดกว่ากล่อง Android TV ของเจ้าอื่นๆเลยทีเดียวครับเอาว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าภาพเสียงเนี่ยที่ได้จากกล่องตัวนี้คมชัดแค่ไหนมาดูกันครับ
Cops protect the city with their lives. I just need the truth. You go down this road, you're on your own. 21 Bridge.
แน่ใจไหมว่าบอนด์อยู่ลอนดอน ช่วยบอกฉันทีว่า 007 อยู่ลอนดอน โอ้ ครับ
อืม ผมจะดูให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
เพราะถ้าเขาไม่อยู่คุณเดือดร้อนแน่
เออ
คุณมีเวลา10 วินาทีไป
อย่างว่านะ เก่าไปใหม่มาเรื่องธรรมดา แล้วเงินทั้งหมดก็ถูกจ่ายไปกับสิ่งนี้ ศูนย์บัญชาการใหม่เพื่อความมั่นคงของชาติ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกล่อง 3BB GIGA TV ความบันเทิงที่เข้าใจคนไทยนะครับ เดือนละ100 บาทไม่แพงนะครับ ได้กล่องจิ๋วๆตัวนี้แล้วผมแอบบอก trick ให้นะครับ ถ้าสมมติใครสมัครอินเทอร์เน็ตที่บ้านมาแล้วเนี่ย จ่ายเพิ่มเพียงเดือนละ 100 บาท เราก็จะได้กล่อง Android TV ที่เรียกว่าเร็วแล้วก็ได้ภาพที่คมชัดมากๆนะครับ แถมเท่านั้นยังไม่พอยังได้ค่าอัปโหลดเพิ่มขึ้นด้วย เรียกว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่ออัพเพิ่ม speed อินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ทีวีมาดูด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าความบันเทิงเนี่ยไม่รู้จบจริง ๆสำหรับเจ้า 3BB Giga TV ใครที่มีเน็ตบ้านอยู่แล้ว หรือว่าใครที่ยังไม่สมัคร อยากจะได้เน็ตบ้านดีๆ เน็ตบ้านแรงๆแล้วก็พร้อมกับการดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูไว้ผ่อนคลายเนี่ยแนะนำเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวไปดูซีรีส์ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ